สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้ครับนี่เลยครับ Eusebio นั่นเองนะฮะ อยากจะรีวิวมานานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งปลดได้ Star Pass หนึ่งร้อย ช่องเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ skill boost นะครับก็คือ Second Striker นั่นเองนะฮะจากเบนฟิก้านั่นเองครับโปรตุเกสนั่นเองนะฮะเอ้ารุ่นพี่โรนัลโดนั่นเองฮะโอ้ค่าเคมีเชื่อมกันพอดีเลยนะฮะถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาที่ห้าทั้งคู่นั่นเองนะครับค่า stamina เก้าเต็มสิบครับโอ้ อยู่ยาวๆได้เลยนั่นเองนะฮะ skill move สี่ดาวครับราคาอยู่ช่วงประมาณนี้ครับประมาณสักยี่สิบห้าล้านประมาณนี้นั่นเองนะฮะมาดูเรื่องของ stat กันบ้างครับอือหือความเร็วดีนะฮะนี่หนึ่งร้อยสี่เลยครับ speed ต้น speed ปลายเท่ากันเลยนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะฮะการจบสกอร์ครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับโอ้ คมมากๆเหมือนกันนะฮะโอ้โหยิงแรงด้วยนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเลยนะฮะยิงไกลได้ดีอีกนะฮะครับหนึ่งร้อยสี่นั่นเองครับการหาพื้นที่หาตำแหน่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านั่นเองครับยิงจุดโทษก็ดีอีกนะฮะวอลเล่ก็โคตรโหดฮะหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองครับโอ้ โอ้โหนี่ perfect man เลยนะฮะนี่เก้าสิบแปด เก้าสิบหกครับส่งสั้นส่งยาวนั่นเองครับ vision หนึ่งร้อยนั่นเองครับการ cross บอลนะครับก็คือเก้าสิบแปดนั่นเองครับ curve อยู่ที่เก้าสิบสองครับอ่า curve อาจจะไม่ถึงร้อยนะครับแต่ว่าน่าจะยิงแรงมากกว่านั่นเองนะฮะยิงฟรีคิกก็ได้นะครับนี่อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะฮะ การเลี้ยงบอลนะครับนี่โอ้ไปกับบอลได้ดีมากๆเลยครับนี่หนึ่งร้อยสองนั่นเองครับแล้วก็ควบคุมลูกบอลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนั่นเองครับความคล่องตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ครับ ดูจาก stat แล้วน่าใช้มากๆเลยนั่นเองนะฮะการทรงตัวครับอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับอ่าเรื่องลูกกลางอากาศครับโอ้ไม่แพ้ใครเลยนะค่าโหม่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะฮะ การกระโดดเก้าสิบหกครับความแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่แปดสิบสองนั่นเองครับ อาจจะไม่ aggression นะครับอาจจะไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเท่านั้นเองครับถึงแม้จะกระโดดสูงนะครับแต่ว่าความสูงของ Eusebio นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นเองครับเกมรุกนี่ครับนี่ครับเกมรุกนี่ครับสูงมากๆเลยครับเกมรับกลางๆนั่นเองนะฮะพลังแฝงนะครับมีในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะครับยิงไกลได้ดีนะครับแล้วก็มี speed dribbler เอออันนี้แหลมนะครับนี้แหลมนะครับโอ้ stat นะครับดูคร่าวๆเลยนะคล้ายๆเอ็มเปเป้นั่นเองนะฮะแต่ว่าถนัดสองเท้านั่นเองครับ ก็ราคาน่าจะประมาณนี้แหละครับยี่สิบล้านประมาณนี้แหละครับพอได้อยู่นะถือว่าเป็นตัวที่เจ๋งมากๆเช่นกันนั่นเองนะว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง Eusebio สามแผนนะก็คือใช้แผนกองหน้าสองตัวนะครับแล้วก็กองหน้าหนึ่งตัวดูว่ากองหน้าหนึ่งตัวที่เป็น Eusebio คนเดียวเนี่ยจะสามารถแบกทีมได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbelP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอทีนะครับ ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับ แต่ว่าเป็นแบบ ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็ทีเล็กนะครับ มาด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองฮะ ลองใช้เป็นหน้าคู่นะครับ ปกติก็จะใช้หน้าเดียวนะครับ ก็คือโรนัลโดคนเดียวนะฮะ แต่ว่า คนในลีกพี่นะครับ ก็ใช้ Eusébio คนเดียวไม่ค่อย work ครับ เขาบอกว่า สอง คนน่าจะดีกว่านะฮะ ก็เลยวันนี้ก็เลยประเดิมนะครับ หรือว่าเจิมนะครับ ในแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นั่นเองฮะ ก็ใช้หน้าคู่ครับ ระหว่างโรนัลโดแล้วก็ Eusébio นั่นเองนะฮะ ทีเล็กครับเป็นฝ่ายบุกบ้างครับ ทำเกมมาทางกาบขวานั่นเองฮะ เข้ากลางมาแล้วครับ ลูกนี้ ไหลมาแล้วครับที่ซาเนติฮะ เอ็มเปเป้ครับมา ปตีครับ
Oh, big opportunity. Well, last
ดีแอสโอ้โหลูกนี้ดักบอลไว้ได้ครับ เอาละครับเป็นจังหวะของลิเวอร์พูลบุกบ้างครับ Eusébio ได้จับบอลครั้งแรกนะครับ ลูกนี้ อู้ชนกันนิดนึงฮะ เกมนี้นะครับเรามีมาโครอยด้วยนั่นเองฮะ มาโครอยจาก Player of the Month นั่นเองครับพอดีแลกมาเพื่อที่จะขายนั่นเองฮะระหว่างรอขายครับเราเอามาใช้งานก่อนแล้วกัน ดูซิว่าแผนที่มี ซี เอ็ม นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองฮะ เผื่อว่าจะดีนะครับจะได้เอามาใช้นะครับโอ้โหลูกนี้ครับ เป็นการคึงบอลของ Eusébio ครับ แต่ว่าไม่ผ่านครับลูกนี้โอ้โหเปิดตีครับ เข้ามาดักบอลไว้ได้ครับ เป็นจังหวะโตกลับของทีเล็กแล้วครับตอนนี้โอ้โหชิปมาอย่างนี้เดอะบอยสกัดไว้ได้ครับเปิดตีโมงมาเข้ากลางครับ โอ้ลูกนี้เข้ามาแล้วครับ ไปที่เอ็มเป้ครับเอ็มเป้ไหลไปทางขวาครับ เอามาครับตรงกลางต่อโอคาเซเมโรครับ เสียบอล มาที่เดอะบอยครับ Eusébio ครับ ถึงโรนัลโดครับชิปมาที่ลอยครับ โรนัลโดครับโอ้ลูกนี้ครับ killer pass มาที่ Eusébio ครับลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับจาก Eusébio นั่นเองนะฮะ ลูกนี้ฮะ เป็นจังหวะปาดมาครับของโรนัลโดครับแล้ว Eusébio ก็อยู่ตรงนั้นพอดีครับลูกนี้ครับ นานๆเราจะเล่นหน้าคู่ทีนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชินนะครับเป็นเปลี่ยนแผนที่ไรเหมือนจะต้องมาเริ่มศึกษาแผนใหม่ทุกทีนั่นเองนะฮะ นะครับลูกนี้ มาที่ปฏิครับแล้วก็หมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำทีเล็กไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับจากการทำประตูของ Eusébio นั่นเองนะฮะ อ่ะครึ่งหลังครับทีเล็กเป็นฝ่ายเขี่ยบ้างครับ อ่ะเริ่มมีชื่อแล้วค่อยยังชั่วหน่อยฮะจะได้พากได้ครับ โอ้ลูกนี้ซาเนตตี้ครับ ไหลมาที่มาเลสครับดิอาสมาเลสโอ้โหลูกนี้ fake shot มาหนึ่งทีแต่ว่ายังโดนดีแอสดักบอลไว้ได้เอ้า เอ้า นึกว่าจะเสียลูก corner ครับเมื่อกี้ ชิไมเคิล มาให้ที่ซานิติครับซานิติไหลเข้ากลางมาที่กองเต้ครับ ที่อีลิกเซนครับ มาโครอย Eusébio ครับ ลูกนี้โอ้โหเปิดตีมายังไงฮะนี่ โอ้โหโฉบมาได้เฉยอะเอาละครับ เอ็มเปเป้ครับ เอ็มเปเป้ไหลมาที่เลวานแล้วโอ้โหลูกนี้จังหวะนี้เลวานหมุนหนึ่งทีโอ้โหกำลังจะ fake shot ครับกองเต้วิ่งมาทันครับ เสียเป็นลูก corner ครับอ่ะ ลูกนี้เปิดมาโอ้โหใคร โอ้ตัวใหญ่มากเลยกองหลังเขาคือใคร เกือบเข้าครับเมื่อกี้ เฉียว ประตูไปนิดนึงครับลูกนี้ซานิติจะดักบอลไว้ได้ไม่ได้ครับโอ้โห ข้อเสียของซานิติครับเรื่องลูกโหม่งครับลูกกลางอากาศฮะ
Well, if you can't block
อาจจะดักบอลไว้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองครับ
there, but it's just off target.
แต่เรา ชอบเกมรุกนะฮะของซานิติครับ
Cristiano Ronaldo, Eriksen.
รุกดีนะฮะเอาละครับ ไหลเข้ามาทางซ้ายที่คันเซโลครับคันเซโลเปิดมาตรงกลางไม่มีใครครับ โดนดักไว้ได้ครับลูกนี้คันเซโลไหลมาที่โรนัลโดครับโรนัลโดเดินเช็คหนึ่งทีแล้วก็ยิงโอ้ยติด กุนเด้ครับลูกนี้ Eusébio ยังไงครับลูกนี้ขอยิงอีกทีนึงโอ้โหแล้วครับนำไปสองประตูต่อศูนย์แล้วนั่นเองครับจาก Eusébio คนเดิมนี่เองนะฮะ ลูกนี้ครับครึ่งบอลครึ่ง หาจังหวะครับหาช่องครับนี่ครับมีช่องหนึ่งก็เลยยิงไปฮะ
What a lovely solo, wonderful effort this is.
นะครับทีเล็กเป็นฝ่ายเคลียร์ต่อครับ เลวานออกมาทางขวาให้มาเลสครับมาเลสยิงเลยฮะลูกนี้ครับ แล้วก็ออกด้านหลังไปครับ เป็นลูกตั้งเตะครับจากผู้รักษาประตูจากชไมเคิลนั่นเองฮะ มาที่เปเป้ครับ ซาเนติ ไหลมาที่ Eusébio ครับมาโกลอยครับ อีเซนครับ โอ้โหลูกนี้ เปิดมา Eusébio โอ้ลูกนี้โอ้โห โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหจริงๆไม่น่าจะตอกส้นอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ น่าจะหมุนตัวนะครับเมื่อกี้นี้ครับแล้วก็ยิงนะฮะ
And the referee has deemed that an additional
ครับ ดีแอสครับ ไหลคืนมาที่คันเซโลครับเข้ากลางมาที่เปอร์ตี เลวานครับมาที่เอ็มเปเป้ลูกนี้ ยิงเลยโอ้โหแล้วก็เข้าไปครับ ลูกนี้ครับเป็นการ เปิดมาจากเลวานครับแล้วก็ยิงครับยิงง่ายๆครับหาช่องนิดนึงครับแล้วก็ยิงนั่นเองนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนั่นเองครับ นาทีที่เก้าสิบทดเวลาสี่นาทีเท่านั้นครับ แล้วก็จบเกมนั่นเองนะฮะถือว่า Eusébio เกมแรกนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ เกมที่สองครับลิเวอร์พูลเจอกิฟแอสนะครับไม่รู้ว่ากิฟฟาสหรือว่ากิฟแอสนะฮะ มาด้วยแผน สี่ สาม สาม นะครับส่วนลิเวอร์พูลมา สี่ สาม สาม นะครับรอบนี้นะครับใช้กองหน้าเป็น Eusébio ครับด้านซ้ายก็เป็นสตอยคอฟด้านขวาก็เป็นฟิโก้นั่นเองฮะ สี่ สาม สาม Holding นั่นเองครับแผนที่ใช้ประจำนั่นเองฮะ ก็จะรู้ในเรื่องของการ ที่นักเตะจะวิ่งหาตำแหน่งนั่นเองครับ เป็นแผนที่ชินมือที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าใช้มาตลอดนั่นเองครับ ลองดูซิว่าแผนนี้ครับ
Salah.
Eusébio ครับหนึ่ง หน้าเป้าครับจะสามารถรับมือกับเกมรุกได้สักขนาดไหนฮะนะครับลูกนี้มาที่คันเซโลครับ
Patient build-up at the moment.
ไหลยาวๆมา ที่สตอยคอฟครับลูกนี้
Well, he's lost the ball.
อ้าว ฟาวครับเมื่อกี้
Well, that'll be a free kick.
ฟาวยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
Gerrard.
อ่ะเป็นการเล่นเร็วครับของกิฟฟาร์ครับ
Cristiano Ronaldo. Luis Figo.
มาแล้วครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายตัวกลับมาครับฟิโก้ครับได้บอลแล้วครับ มาที่ Eusébio ครับลูกนี้ลูกนี้ไหลต่อมาที่ สตอยคอฟสตอยคอฟไปได้ไหม
Encouraging move from Liverpool.
<laughs> ไปได้ไหมโอ้ยแล้วก็โดนครับโดน tackle จากซานิติครับลูกนี้โลเปสไหลมาที่ซา นิติอาราบ้าครับ
David Alaba.
มาเลสครับ
Salah.
มาที่ทาง
Steven Gerrard.
ขวาเป็นซาร่านั่นเองฮะเจอรานครับ ไหลคืนมาที่ชากิเนียครับ
Skriniar. Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดครับโดน Eusébio ครับดักบอลไว้ได้ครับลูกนี้ฟิโก้จะไปต่อได้ไหมไหล คืนมาที่เดอะบอยครับ
De Bruyne. Eusebio.
ที่ Eusébio ครับไม่มีช่องครับฟิโก้เปิดมาแล้วครับลูกนี้โอ้โหเอามาแล้วครับอีริกเซนครับมายังไงครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลูกโหม่งของอีริกเซนนั่นเองครับอ่าเป็นจังหวะการเติมนะครับของคริสเตียนอีริกเซนครับมาตรงนี้ครับอือหือโฉบมาโหม่งได้เฉยครับลูกนี้คิดว่า Eusébio จะเข้าไปประจำตำแหน่งนะฮะแต่ว่าไม่ถึงฮะเลยไปครับ
Skriniar.
ยูแอดเป็นฝ่าย
Cristiano Ronaldo.
ต่อบอลบ้างครับมานี่ครับเจอลานครับ
Gerrard. Salah.
ซาร่ามาที่เจอลาดเอ้ยโทษทีครับซาร่ามาที่มานี่ครับมานี่ไหลคืนมาที่ซาร่านั่นเองครับซาร่ามองเพื่อน แล้ว
Well read to win possession back.
ไหลมาที่มานี่ครับมานี่ลูกนี้เอ้าเฮ้ยโอ้โหลูกนี้ครับอือหือยิงเลยฮะลูกนี้ฮะ
The goal.
โอ้โหไม่สามารถป้องกันได้ครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะล็อกอะไรแต่เขายิงเลยครับลูกนี้ไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะฮะลูกนี้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในนาทีที่สี่สิบเอ็ดนั่นเองฮะโอ้โหยิงอย่างไวเลยครับกันไม่ทันนะฮะเมื่อกี้นี้ครับไม่คิดว่าเขาจะยิงทันทีนะฮะ
Eriksen.
ครับเป็นฝ่ายลิเวอร์พูล
And moving the ball nicely.
ได้บุกบ้างครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ครับอาราบ้ามายังไงฮะ Eusébio เซเลยฮะเมื่อกี้
For
โอเคครับอ่าหมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลเสมอกับกิฟาสนะครับหรือว่ากิฟแอสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะฮะอ่ะลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเขี่ยบอลในครึ่งหลังบ้างครับ
We're about to find out as they kick off the second forty-five here.
กองเต้มาที่ซานิติครับลูกนี้ถึงลุยฟิโก้แล้วฟิโก้รอเพื่อนเติมมาซานิติเติมไปแล้ว
Passing it around with authority.
ลูกนี้มอง Eusébio ครับโอ้ลูกนี้ทากิเนียโอ้โหแล้วก็ ทำได้แล้วครับ Eusébio ครับลูกนี้ครับ เป็นการโหม่งนะครับจาก Eusébio นั่นเองครับชากิเนียหลุดตำแหน่งไปครับเมื่อกี้นี้ครับ จะเห็นว่าชากิเนียวิ่งพลาดนะครับเนี่ย โอ้โหครับ Eusébio ก็ตอร์ปิโดโหม่งไปเลยครับ
And an easy finish.
เอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วนั่นเองฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะในเรื่องของ header นะครับของ Eusébio นี่ น่าจะประมาณร้อยนะเก้าสิบหรือร้อยประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการโหม่งเนี่ยดีแน่นอนนะแต่แค่ ตัวตัวไม่สูงนะแต่ในเรื่องของทักษะการโหม่งเนี่ยมีมีของครับ นะครับ อีริกเซนไหลมาทางซ้ายครับให้ที่สตอยคอฟครับ คืนไปที่กองเต้ครับ Eusébio ลูกนี้มีจังหวะไหม มีจังหวะไหมไม่มีโอ้โหลูกนี้เจอหลาดวิ่งมาชาร์จเลยครับ มาเน่ไปแล้วครับมาเน่ชิปมาตรงกลาง ถึงกิริตครับกิริตลูกนี้โอ้โหชนแล้วไม่ล้มครับ <laughs> โอ้โหกิริตชนแล้วไม่ล้มครับ ลูกนี้ไหลมาที่ใครอะโรนัลโดครับโรนัลโด ลูกนี้โรนัลโดคืนก่อนไหลคืนกลับมาที่เจอราร์ดโอ้ยังไงฮะกิริต ลูกนี้โอ้โหอ่าครับกองเต้ดักบอลไม่ได้ครับ
Twenty minutes to go.
มาถึงอีริกเซนครับมาแล้วครับที่เป็นฝ่ายบุกบ้างครับ มาทางขวาที่เดอะบอยครับลูกนี้ถึงฟิโก้แล้ว ฟิโก้ว่าอย่างไรครับโอ้โหเลนเช้งหนึ่งทีแล้วก็ชิปมาถึงสตอยคอฟไม่ถึงนะฮะลูกนี้
Danger for now.
อีริกเซนก็ไม่สามารถที่จะหม่งไปให้เพื่อนได้นี่ครับเป็นเกมรุกของกีฟาสนั่นเองครับลูกนี้โอ้โหมาแล้วครับโรนัลโดชิปมา
Grealish.
กิริตรับบอลไม่ได้ครับลูกนี้ปั่นโค้งๆมาโอ้โหเอาแล้วครับเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับ ลูกนี้ครับเป็นลูก โต้กลับนะครับของกีฟาสนะครับลูกนี้โรนัลโดชิปมาแล้วก็ให้กิริตกิริตปั่นโค้งๆด้วยเท้าขวานั่นเองครับ เข้าไปเป็นสองประตูต่อสองนั่นเองครับเหลืออีกสิบนาทีครับ เอาละครับจังหวะนี้ คานเซโลครับ คานเซโลมาที่ดีอาร์สครับ มาที่กองเต้ครับ สตอยคอฟลงมาต่ำเกินไปหรือเปล่า <laughs> ลูกนี้รอเพื่อนเติมโอ้โห ขวาไม่เติมนะครับลูกนี้อีริกเซนขอยิงหน่อยโอ้ยลูกนี้ครับโลเปสครับปฏิเสธการเป็นประตูไปครับลูกนี้ครับ เป็นลูก corner ของลิเวอร์พูลครับซาเนติมาแล้วที่ Eusébio โอ้โหแต่ก็โหม่งไม่ได้ครับ จบเกมครับก็เสมอสองประตูต่อสองแบ่งแต้มกันไปนั่นเองนะฮะ อ่ะเกมที่สามครับ ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นเจ้าบ้านแหละนะ เกมนี้นะครับเป็น สี่ สอง สี่ นะฮะ เราเปลี่ยนเอาโรนัลโดเข้ามานะครับแผนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับส่วนแพนทอมเพนครับมาด้วย สี่ สาม สาม Attack นะฮะ เกมนี้เล่นในบ้านครับโอ้สดใสฮะ ไม่ครึ้มนะครับ <laughs> เราชอบสนามช่วงกลางวันฮะ เพราะเรามีครีมกันแดดนั่นเองฮะ เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับฟิโก้มาที่ Eusébio ครับ คืนมาที่ฟิโก้ครับมีขวาเติมมาแล้วซาเนติครับขอชิปไปที่โอ้โหแล้วครับลูกนี้ครับนำแล้วครับลิเวอร์พูลขึ้นนำโดย Eusébio นั่นเองครับลูกนี้ครับชิปมาโดยซาเนติครับปั่นโค้งๆเข้ามานะครับลูกนี้เป็นการ cross มาครับ แล้วก็โอ้โหเบียดโหม่งได้ครับลูกนี้ครับ ตัวเล็กแต่หม่งได้นะ Eusébio นะครับ ถือว่าครบเครื่องอยู่นะฮะ
Javier Zanetti.
ถ้าใครจะเปลี่ยนก็แนะนำว่า Eusébio เนี่ยครบเครื่องแน่นอนครับ
The referee has let the advantage accrue to Liverpool.
เอาละครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวครับ เป็นลูกตั้งเตะนะฮะ ดิอาส มองเพื่อนก่อน อ่ะ เปิดไปตรงนี้แล้วกันครับ
Stoichkov.
ถึงสตอยคอฟ โอ้ยโหม่งไม่ดีครับ สตอยคอฟ
Complete understanding of the game, Luka Modric.
เอาละครับเป็นจังหวะโต้กลับของแพนทอมเพนครับ เอ็มเปเป้ครับ เอ็มเปเป้ไหลมา โอ้โห ลูกนี้คันเซโลดักไว้ได้ครับ เปเป้มาที่เดบรอยครับ หลุยฟิโก้ครับ หลุยฟิโก้ คืนหลังนะครับ
Eusebio.
ให้ Eusébio ยูเซบิโอลงมาต่ำเหมือนกันนะ
Well, the attack promising as it was, scuppered there.
เห็นเขาบอกว่า ยูเซบิโอลงมาต่ำนะครับ ก็น่า จะจริงตามที่เขาบอกนั่นแหละนะฮะ
Advantage Manchester United.
เมื่อกี้นี้ ตามที่เห็นเลยครับ ลูกนี้ซาร่าครับ ซาร่าจะเปิดไหม โอ้โห ลูกนี้ โอ้ย fake shot ครับ แต่ว่าคันเซโลไม่หลงฮะ จังหวะนี้ ยังไงฮะ โอ้โห เบียดกันนิดนึงครับมีฟาวล์ด้วย
Playing advantage here.
นะ
United keep it.
แต่ว่าเป็นลูกได้เปรียบของแพนทอมเพมฮะ ลูกนี้เอ็มเปเป้ไหลมา
Well, there to intercept.
โอ้โห ลูกนี้จอร์จินโญ่เกือบถึงแล้วครับ เมื่อกี้มีดักไว้ได้ครับ Eusébio มาให้ที่สตอยคอฟ โอ้โห ลูกนี้ อื้อหือ มีช่องว่างนะครับ เมื่อกี้นี้สตอยคอฟอยากจะคืนให้
Salah. And tidily played.
Eusébio มากๆเลยนะฮะ แต่ไม่ได้ครับ ลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ลอยจะปั่นเองไหมปั่นเองแน่นอน
And it's Marco Reus.
ลูก นี้ โอ้ย
It wasn't far away from the target, Lee.
ลูกนี้ครับ อื้อหื
No, it was decent.
อ อื้อ หือหลุดกรอบเฉยครับ
Really, really They'll keep pushing away
มาโก้ลอยครับ เท้าซ้ายขวาเนี่ยห้าทั้งคู่เลยนั่นเองฮะ
try and get that equaliser.
ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดกรอบนะฮะ
Ruben Dias. Eriksen.
อ่ะลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุก ต่อครับ
De Bruyne.
เรียบร้อยครับ มาที่ซานิติครับ
Zanetti. Figo. De Bruyne.
ฟิโก้ครับ เดบอย
Luis Figo.
คืนที่ฟิโก้ครับ โก้ไปแล้วครับ รอดู ซิมีใคร
And space to cross it.
ไหม โอ้โห ลูกนี้ <laughs> ถึงสตอยคอฟ ไหม โอ้
Ter Stegen was always going to make that save.
ยเป็นลูกเปิดนะครับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะถึงสตอยคอฟนะฮะ จริงๆเปิดไปตรงกลางนะฮะ
One minute of stoppage time has been added on.
มุมแคบมากๆเลยครับ ได้โมงนะ แต่ว่าไม่เป็นประตูนั่นเองฮะ ลูกนี้โรนัลโดใช่ไหมฮะ
Space and time for the cross.
มาแล้วครับ โอ้ย สนิ ติดักบอลไว้ได้ครับ
Good idea, that particular move, but not to be.
โลกลับเร็วแล้วอ๋อแล้ว
That is that for the first half here.
ก็หมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำแพนทอมเพนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองฮะ Eusébio ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้นะ ก็ คุ้มคุ้มค่ากับ
Underway in the second half, and work to do here for Manchester United.
ราคาแล้วกันเอางี้ แล้วกันนะครับ ยี่สิบ ล้านนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ
Salah. Modric.
สาย Star Pass นะครับ ได้ฟรี
Anthony Martial.
จะบอกว่า Star Pass ได้ฟรีมันก็ไม่เชิงนะ
Mbappe.
เอาเป็นว่าอยู่ในแพ็กเกจ Star Pass แล้วกันนะฮะ
Now what can they do from here?
เติม Star Pass ได้ Eusébio ทุกคนแน่นอนครับ ถ้าเปิด
Cristiano Ronaldo.
ครบหนึ่งร้อยช่องครับ ลูก นี้ครับโอ้โหลูกนี้หลุดอย่างแรงครับ
That's a lovely ball.
ลูกนี้ครับ ยูเซบิโอลูกนี้ว่าอย่างไร
Wonderful chance.
โอ้ย แล้วก็ยิงเข้าไปครับ ลูกนี้ครับ เป็นลูกหลุดกับดักล้ำหน้าครับ ไม่แน่ใจว่ามีแท็บกับดักล้ำหน้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ แต่ที่ดูไม่มีนะ พลังแฝงนี้ครับ แต่ว่าเป็นลูกหลุดจริงๆนะฮะ ลูกนี้ครับ กองหลังครับ ดันขึ้นมาสูงเกินไปฮะ Eusébio สามารถที่จะหลุดกับดักล้ำหน้าได้นั่นเองฮะ นะครับแผ่นทองเพน ลูกนี้จอร์จินโญ่ไหลมาที่มาร์เซียลครับ มาร์เซียล รอเพื่อนโอ้ยลูกนี้ครับ เดอะบอยฉกมาได้ครับ ฟิโก้ชิปมาที่ยูเซบิโอครับ ยูเซบิโอครับตอกส้นมาหนึ่งทีแล้วก็ชิปไปที่โรนัลโดครับ
Cristiano Ronaldo.
ลูกนี้โยโอ้โหยังไงฮะ
And held with ease by Ter Stegen.
โอ้โห ลูกนี้ครับอ้าว
And the penalty
เกิดอะไร ขึ้นฮะ
has been given here.
อ้าวงง เราได้ฟาวล์ยังไงฮะ อ่ะยิงเข้าตรงกลางเลยครับอ้าว ยูเซบิโอครับเกมนี้ครับสามารถที่จะแฮตทริกได้นั่นเองฮะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
We'll see it again here, Derek.
ลูกนี้ฮะ
Looks easy, doesn't it? I can tell you it isn't. I'm telling you now.
ก็ยิงไปตรงกลางนั่นเองครับลูกนี้
Well, let's have another view of that goal.
อ่ะแล้วก็ เขาก็ออกจากเกมไปนั่นเองฮะ ก็ถือว่าสอบผ่านนะยูเซบิโอ
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
ถือว่า ใครที่ เล็งๆไว้นะฮะก็วันนี้ก็จัดทำรีวิวให้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นยูเซบิโอกองหน้าตัวเป้าคนเดียวนะครับหรือว่าเป็นกองหน้าคู่นะเป็น
Salah.
สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง
Jorginho.
แล้วก็ สี่สองสี่ นั่นเองครับแต่ สี่สองสี่ เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าไม่ค่อยถนัดนะครับ
Jorginho. Anthony Martial.
เพราะว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะ
Martial. Well, disappointing end to the move.
ค่อนข้างที่จะ โบมากครับ
De Bruyne.
โดยเฉพาะ ซี เอ็ม สองตัวนะครับ
Luis Figo.
ไม่ใช่สายแบบสาย ไม่ใช่ ซี เอ็ม สายเกมรับครับนะ
Eusebio.
ไม่ว่าจะเป็นอีริกเซนนะครับแล้วก็เดบอยเดบอยนี่พอ
Figo.
ลงไปช่วยอยู่นะครับแต่ว่าอีริกเซนนี่แทบจะไม่ค่อยลงไปช่วยนะฮะโอ้ลูกนี้
The cross is on. Hristo Stoichkov
ครับ
might still be able to do a bit of damage.
เปิดมาครับลูกนี้ เกือบแล้วครับ
Jorginho.
ตอนนี้เราเล่นกับบอทอยู่นะฮะ
Modric. Marco Reus.
อ่ะก็ถือว่าสรุป ในส่วนของ Eusébio คร่าวๆเลยแล้วกันเนาะเพื่อ ที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ
Couldn't keep the ball.
เป็นศูนย์หน้าที่มีความคล่องตัวสูงนะฮะ คล่องตัวสูงไม่พอสามารถที่จะ
Considerable momentum, Curtis, and he takes on the shot.
โหม่งได้ด้วยนั่นเองฮะ
Well, a moment he would dearly love to have back.
จะสังเกตว่า เกมที่สอง นะครับสามารถที่จะ โหม่งได้แล้วก็ เกมนี้ก็สามารถที่จะ
Well, listen, he's tried to hit it too hard.
โหม่งได้เช่นกัน นั่นเองนะฮะ
Just relax a little bit,
แต่อาจจะไม่โดดเด่นเท่าโรนัลโดนะหมายถึงว่าเกมโหม่งนะครับอาจจะไม่ได้เท่าแบบกองหน้าที่ตัวสูง
focus on your technique.
Jorginho.
นะแต่ว่ามีมีของครบเครื่อง อยู่
And there will be one minute added on at the end.
นะครับ ก็ ถือว่า สอบผ่านความพิ้วไม่ต้องห่วงครับความพิ้วพิ้วแน่นอนครับ Eusébio เร็วพิ้ว ยิงดียิงคมนะครับเพราะว่าเท้านะครับดูครับลูกนี้ครับโอ้โหครับนี่ครับ
Can he take advantage? And a goal from Eusebio!
เอาละครับแฮตทริกของแท้แล้วครับตอนนี้ครับ เป็นจังหวะการทุ่มบอลนะครับเข้ามาตรงกลางนะฮะแล้วก็ปาดมานะ ครับ
Well, it's good play.
นี่ครับเป็นการ ปาดมา
Ian Wright always told me, stand in the middle of the goal.
ของเดอะบอยเนาะ
It sounds simple, but you don't have to get a lot of goals from that position.
แล้วก็ นี่ครับยูเซบิโอหมุนตัว หนึ่งทีแล้วก็ยิงไปนั่นเองครับอ่านี้แฮตทริกของแท้ครับเมื่อกี้ คำนวณพลาดไปนิดนึงนะฮะ
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
<laughs> โอ เคก็จบ เกมครับก็ ถือว่า สอบผ่าน Eusébio ครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับก็แนะนำว่าซื้อรถครับ คุมคุมคุมอยู่คุมเงินอยู่เด้อ เอาละครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มา stream เกมอีกทีนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับสวัสดีครับ